จานอ่านเม้นผมหน่อยครับสวัสดีครับคุณแบงค์ว่าไงครับคุณแบงค์เห็นไหม
อืม
อ่านผู้ชาย ดีครับจานสวัสดีคุณหมีครับผม
จากการแถลงแข่งโทสะคู่กับบ้านฟ้า
มาร์ตี้กดเจอพี่ครับเอ้าเหรอมากูจุ
ใช่
ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่
หรอ
วะมึง
จิงโจ้
บอกทำไมเนี่ย
ขอบคุณพี่จิงโจ้นะครับ 1,000 บาท
ไม่ได้มาแล้วไอ้สัตว์ กูพับจออยู่กู ใช่มาตี้เหรอ
อยู่เฉยๆกันบ้างไม่เป็นเหรอวะ
เด็กน้อยปั่นเลยว่าอย่าไปเชื่อมันพี่
แทงแล้วแทงแล้ว มันมีกั้นไม้นะ
เฮ้ยมีกั้นไม้เหรอ
กูดูรูนให้
ใช่ใช่ใช่มีกั้นไม้มีกั้นไม้
ขอบคุณพี่จิงโจ้อีก 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะที่เกาหลีอ่ะแป๊บนึงนะ
ดูซ้ายล่างอ่ะ
ตรง
ต้องพัง
อยู่กู
กลางไม่
ก่อนนะโทเทมไม้อะไม่งั้นเล่นยากละ
เห็นว่ะ ผมปั่นอยู่ตรงกลางกับเฟิร์น
กูจะล้มแล้ว
ไม่ที่ไหนกูบอกได้กูบอกได้มา
บล็อกหน่อยพี่เอกพี่เอกวิ่งมาหน่อยพี่เอก
ไม่ทันไอ้เหี้ย
มันรัดมันขึ้นแล้วอ่ะ
FC ประยุทธ์เหรอ
มีกั้นไม้มีกั้นไม้
ต้องหาโทเทมอ่ะ
กำลังปั่นกับเฟิร์นนะเครื่องข้างบนตรงกลางจะเสร็จละ
ไอ้เว้นฝั่งนี้ที่วิ่งมามีที่เล่นปะฝั่งขวา
ไม่ผมใช้แล้วแผ่นหนึ่งใช้ไปสองแผ่นด้วยตรงนั้นน่ะมันกั้นไม้อ่ะ มียูพับจออยู่ด้วย อุ้ยแล้วทำไมแหลกเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปก่อนเสร็จไปก่อนเสร็จไปก่อน อยู่ในกอไผ่เปล่า
ไม่มีรูน
เอ้ยเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไอเฟิล
เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
ไม่มีใครปั่นเลยนะพวกมึงไอ้ไม่มีใครพูดอะไรเลยนะฮัลโหลแล้ววิ่งอะไรทำไมวิ่งอยู
ไอ เฟิลไอเฟิลไอเฟิล ไอเฟิลเดี๋ยวกูช่วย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 
่กันตรงนั้นหมดเลยสามคนน่ะ เอา
เอ้าเฮ้ยกูนึกว่าโทเทมกูปั่นอยู่กูปั่นอยู่
กู trade นะกู trade นะ ต้อง trade แล้วอ่ะ
อ้าวปิดไมค์เหรอ
ปิดไมค์ตั้งนานนะเราอ่ะ ปั่นอยู่นะผมปั่นอยู่ตรงขวาบน
กูฉีกนะ เฟิลมารออยู่ไอ้เบนซ์ไหนกูฉีกกูล้มแน่แหละ
ขวาบน 30% แล้ว
เพื่อนไม่ได้เปิดไมค์อะแต่แก
มันมีอันนี้มันมีอันนี้ช้านะ
อะไร
ไอ รีโคฟตอนที่มันจิ้มที่ขวา
อ๋อรักษาแผลลึกกันเหรอ
ไม่แล้วทำไมเมื่อกี้อยู่โซนนั้นกันหมดเลยสามคนวะกูงงทำอะไรกัน
วิ่งมาปั่นไฟไงมันล็อกเครื่องมันล็อกเครื่อง
มันล็อกเครื่อง
ต้องเล่นแบบรัดกุมเปล่าวะ อันนี้ผมปรับภาพระดับมีเดียมปะ มีกั้นหน้าต่างนะ
ตอนนี้โทเทมไอ้นี่ก็ยังไม่เจอนะ ซื้อเครื่องแรง
ไปโซนนู้นเลย่โซนล่าง
ซื้อเครื องแรง เล่นแบบรัดกุมเหรอ
ถ้ากลับช่วยไม่ได้ว่ะจานถ้าจานนอกจากจานจะเทรด
ต้องเทรดอะ
ใช่จานติด 99ได้ป่ะ99ก่อนแล้ววิ่งมาช่วยผม
เทรดได้เทรดได้
ได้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 
ก่อนเอ้ย งั้นติดไปเลยมันเดินไปตรงจานแล้วถ้าติดได้ติดไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เอ
ติดแล้วติดแล้ว
อ กูปั่นนะ
จานเทรดไปเลยจานเทรดไปเลยเทรดไปเลย มันไม่ให้ช่วยแน่นะต้องมาสองกูว่าแต่จานเจช่วยได้ช่วยได้ช่วยเอ้ยมันมาแล้ว ต้องมาอีกคนนึงเฮ้ยมาอีกคนนึงก่อน
ไปไม่ทันพี่เอกเจ็บนะ
กูตกเฟส2 แล้วนะ ไหว
นี่ไงได้แล้วนี่
โอเค ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยได้ช่วยได้
ไปเลยจานไปเลยจานเออกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้วไปเลยจานวิ่งไปเลย
พี่เอกบล็อกดิพี่เอกบล็อก
ตรงนะผมขึ้นตรงเลยนะข้างบนนะ
เออไปเลยไปเลยไปเลยผมมีลูกมีแทง
โอเคโอเคโอเค เอ้ยอยู่บนกลางอยู่บนกลางอยู่บนกลาง
ใครฮิวอยู่ข้างบนน่ะใครฮิวอยู่ข้างบนระวังนะ
อ่า
ดูล่างเช็คหมดแล้วใช่ป่ะกูจะได้ไม่เช็ค
ล่างกูซ้ายขวาเป็นขาวอ่ะ
บนศาลาดูยังอ่ะ
โดนนะผมล่วงแล้ว
เออข้างบนดูยัง
ก็มาอยู่กูข้างบนศาลาจานเจวิ่งขึ้นไปดู
ข้างบน มันไม่เห็นว่ะ
ป้อนฝั่งนี้เล่นไม่ได้แล้วนะ
อ่าเห็นแล้ว
ไปฝั่งนู้นอ่ะ
คิดก่อน
เอ้ยมันเอามาแขวนเสาเดิมนะ
แขวนฝั่งนู้นเหรอ
ไม่เป็นไรให้เบนซ์ปั่นฟรีๆไปเลย
กูปั่นอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ แล้วไอ้ฝั่งเนี้ย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
โอเคปั่นไปเลยปั่นไปเลย
มันมาหากูบ้าเจ
ไม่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 
มันตามไปตรงกลาง
ไปไปไป
ไม่ไม่
ตรงกลางขึ้นกลางบนขึ้นกลางบนขึ้นกลางบนไป
ไปเข้าขึ้นไปกลางแมป เดี๋ยวดึงเลยนะ เดี๋ยวปั่นในเครื่องนี้ได้
กูลากไปเล่นบ้านฟ้าให้กูลากไปเล่นบ้านฟ้าให้ กูลากไปเล่นบ้านฟ้ากูลากไปเล่นบ้านฟ้า
กูปั่นอยู่ซ้ายล่าง
ฮิวเลยได้ปะ
ได้ครับ
โอเค
มันกั้นมาเอ้ยแต่พี่เอกเจ็บอยู่ไม่เป็นไรหรอก
พี่ยังมีแทงหลังอยู่ปะหรือหมดละ
หมดแล้ว
โอเค
ไม่เอากูเบนซ์
ได้ได้
แยกปั่นเลยมันมีป๊อปมันจะได้เลือกป๊อป
แป๊บป๊อป ป๊อปแคลอรี่บาบาได้ปะ
กูมาบ้านฟ้านะพี่เอก
มึงมาเลยเบนซ์โซนบ้านฟ้าเล่นได้สองแผ่นแต่เดี๋ยวโซนบันโซนบนไม่ต้องไปเล่นโซนบน
ป่นอยู่กับเพื่อนคนละเครื่องนะ กำ
อันนี้มัน
ไปเลยไปเลย
ลังปั่นอยู่กับเพื่อนคนละเครื่อง
หมดแล้ว
น่าจะไปหาพี่เอกปะ
มากูเหรอ มาเด็กกูยูไว้99อ่ะกูเล่นได้อยู่กูเล่นได้เดี๋ยวกูวิ่งออกเดี๋ยวกูวิ
เออ กูกลับไปกูกลับไปกูกลับไป่
งอ้อมไปหามึงเบนซ์มึงต้องลงมาปั่นตรงข้างล่างกับเขาอ่ะไอ้ปั่นบนกับเขาอ่ะกูวิ่งอ้อมไป
กำลังปั่นอยู่กับไอ้เฟิร์นคนละเครื่องนะ
พี่เอกเล่นบ้านฟ้าได้เลยผมฉีกไปละ
เดี๋ยวมันมาฝั่งนี้จาน
ไม่เอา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 แล้วไม่เอาแล้วเบนซ์งั้นมึง
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่มันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้
ปั่นบ้านฟ้าไปเบนซ์ ไอ้เหี้ยโทเทมไปไหนวะ
ไม่เป็นไรหรอกงั้นได้อยู่
กลางล่างดูยังดูกลางล่างยัง
นี่เจอแล้วไอ้เหี้ยอยู่กลางล่างนี่อยู่นี่
อุ้ยเชี่ยต้นไม้เดินติดอีก อ่า
โอ้โห
พี่เอกวิ่งมาเลย
สบายแล้ว
กว่าจะเจอโทเทม
วิ่งมาแล้ว มันอยู่กลางล่างกลางไม่มีสามอันอ่ะ
อยู่ขวาบนนะ
เล่นเลยเล่นเลยกูปั่นอยู่ขวาล่าง
น่าจะล้มละ
ไม่ซ้ายบนดิ โอเค
น่าจะเสร็จพอดีแหละ
สวยแล้วสวยแล้วเครื่องจานเจใกล้แล้วเครื่องกูก็เยอะ
เสร็จแล้ว
80% 80% ละ
เครื่องนี้ไม่น่าเสร็จเครื่องนี้ไม่น่าเสร็จ
จานเจสามเครื่องไอเฟิร์นต่อนะ
ได้
แล้วเดี๋ยวค่อยช่วย
มันน่าจะมาเครื่องนี้แหละเพราะว่าเมื่อกี้เราโดดกัน
90% ละเครื่องนี้ 90% แล้ว
มาปะมาฟ้าไหนเฟิร์น
ไปไปบ้านเล็ก
โอเคเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อย มาซ้ำเครื่องเฟิร์นนะ
เบนไปเบนเบนไปเบน
น่าจะชิงกูปะ ไม่ชิงไม่ชิงไม่ชิงพี่เอกเอามึงนะ
เดี๋ยวกูฉีกให้กูฉีกให้กูฉีกให้กูล้มได้กูเหลือเฟสหนึ่งกูล้มได้กูฉีกให้ยาวเลย
50% นะ
มันทืบเครื่องมัน
ทืบเครื่องทืบเครื่อง
เครื่องเฟิร์น
ทืบเครื่องมันทืบเครื่อง
เออมึงปั่นไปมึงปั่นไปกูฉีกมายาวเลย กูล้มได้กูล้มได้กูเหลือเฟสหนึ่งอะ
เครื่องเฟิร์น 50% ละ 60% ละ
มาไล่กูมาไล่กูพี่เอกมาไล่กู
เบนกลับไปหามึงกลับไปหามึงเออนั่นแหละ
เออไล่กูไล่กูกูเล่นกลาง map
ได้แล้วกู ตัวไม่ได้แล้วโทเทมซ้ายล่างโทเทมซ้ายล่างอันหนึ่งไอ้ประตูซ้ายล่างบานหนึ่ง
70% 70% 80% 80%
ดึงได้นะ
เฮ้ยใจเย็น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 นี่มีหลอกหน้าอันนั้นแน่มีหลอกหน้ามีหลอกหน้า
ขอบคุณคุณโนเนเวอร์นะครับสำหรับ member ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขึ้นไปดึงให้ขึ้นไปดึงให้
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันหัวร้อนแล้วนะมันหัวร้อนแล้วนะมันหัวร้อนแล้วนะ มันหัวร้อนแล้วนะมันหัวร้อนแล้วนะ
90% 90% 90% 90% นะ 90% นะ ติดเลยไหมติดเลยไหม
ติดเลยจ้ะ
เลยติดเลย
มันหัวร้อนแล้วนะมันหัวร้อนแล้วนะ
ไอ้ก๊อฟมันเอาโนวันมาเปล่าวะ
มันหัวร้อนแล้วนะมันหัวร้อนแล้วนะ
โอ้โหประตู
ประตูอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นหมดเลยว่ะ
ประตูฝั่งนู้นหมดเลย
จานฮิวผมหน่อย
ฮิวก่อนได้ปะฮิวก่อนไม่ต้องรีบฮิวก่อนฮิวก่อน
มันมีกั้นประตูมั้ยเนี่ย กำลังฮิวเฟิลอยู่
มันหัวร้อนแล้วนะพวกมึงมันหัวร้อนแล้วนะ
ไอ้เบนซ์มึงไปม้าใส่มันเหรอ
ใช่ใช่มันหัวร้อนแล้วมันหัวร้อนแล้ว
ไอ้ก๊อฟ <laughs> ก๊อฟเพื่อนรัก
ไอ้กรอก
มันหัวร้อนแล้วนะมันหัวร้อนแล้วนะ
ล่วงนะล่วงนะ
มันตีแบบว่ามันจะเอาปิงตีกูอะไอเจปิงน้ำจืดอะมึงว่าไง
ปิงน้ำจืดหรือปิงน้ำกร่อย
มันตีกูลมตีกูลมไปสองทีอะ
อุ้ยบ้าบอคอแตกนะ
เสร็จยังพี่เอก
แม่มันมาเจเจมาเจ
ยังเพิ่งเริ่มไอ้เฟิร์สมึงล้มได้อีกเฟสหนึ่งนะกูล้มได้ถ้ามึงลากมา
ไม่
ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก
มันกลับไปหาเบนซ์มันกลับไปหาเบนซ์
กูไปแล้วนะกูไปแล้วนะ
เปิดสัญญา
วิ่งมาได้
น่าจะเสร็จแล้ว
เปิดสัญญา
วิ่งมาวิ่ง
ปะสาย
เปิดสัญญา
มาวิ่งมาเสร็จแล้วเสร็จแล้ววิ่งมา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 
ล่างอ่ะน่าจะเสร็จแล้ว
ไอเจน่าจะไม่รอดเจพี่เอกบล็อกเจพี่บล็อกเจหน่อย
เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่ไอ้มึงมาบล็อก
ได้ไหวอยู่
พี่เอก
กูดิมึงมีแทงหลังอ่ะไอ้เบส
ยัง มันยกมืออยู่ยกมืออยู่ได้นี่
ไอ้เหี้ย
เอา
จานเจไป
บล็อกเพื่อนบล็อกกูไอ้สัส
เอา
แล้วเพื่อนบล็อกกูทั้งสองคนเลย
เอา
ไอเจ
จานเจไป
อะไรวะน้า
จานเจ
โอ้โห
แล้วจานเจไม่วิ่งออกไปจานเจวิ่งเข้ามาทางตันมาอยู่ก่อนมาอยู่ก่อนมาอยู่ก่อน
เหลือจะเชื่อ
มันวิ่งบล็อกไม่ได้
มาอยู่ตรงกลางก่อน
ผมมีลูกเองผมมีลูกเองผมมีลูกเอง้
โอ
แล้วไอ้เหี้ยเบนซ์เข้าไปวางทางเขาไอ้เหี้ยเบนซ์น่ะกู
เออเออ
ไอ้เหี้ยเบนซ์มึงฆ่ากูเหรอ
ไม่ มึง ไอเจ ไม่กูคือกูจะให้มึงวิ่งไปแต่มึงวิ่งติดพี่เอกไง
โอ้ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์เล่นกูแล้วครับน้องๆ
ไม่ ไม่คือกูจะวิ่งไปแต่มึงวิ่งติดพี่เอกไอเจนี่เรื่อง
มาหน่อย
เฟิร์น
จริงนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มาอยู่ก่อนเฟิร์นมาอยู่ก่อนเฟิร์นมาอยู่ก่อน
นี่ คือความสัตย์จริง
ด้วยความสัตย์จริงนะ มันเป็นประตู มันตาม
เฮ้ยเชี่
ไม่
ใครไปอ่ะ
ยแย่แล้ว
มาบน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 
ไม่มา
เฮ้ยแต่อันนี้ถือว่าไอกอล์ฟเน็ตมันดีอยู่นะมันตีปิงไม่ได้นะมันจะตีปิงนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยนะช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะ
ไอ้ช่วยได้นะไอ้เฟิร์นมึงต้องวิ่งลงล่างให้ได้กูรอบล็อกให้
แป๊บนึงรอบล็อกหน่อย LT อ่ะ
ช่วยหน่อยนะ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 
มันไกลปะมันไกลปะ
เค้ก
ไหนล่ะมึงมาดิ
ไกลไกลไกลอยู่ฝั่งนู้นเลยอยู่ฝั่งนู้นเลย
ไปแล้วนะ
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ไอ้ก๊อฟหัวร้อนไหมครับน้องๆไปดูดิ
เฮ้ย
มันพูดว่าอะไรบ้าง
มันโดนแซงกู
ให้วิญญาณย่าบาหยัดเข้าสิงมันปะ
เฮ้ยไม่มีคนดึงหรออ๋อดึงแล้ว
ดึงแล้ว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 กู
มาบล็อก
เฟิ
ต้องบล็อกไหม
หน่อยบล็อกหน่อยสาย
ร์นข้างหน้า
กูต้องบล็อกไหม
ล่างสายล่างสายล่างบล็อกหน่อยสายล่างบล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
มีไม้ข้างหน้าไอ้ต้องให้เบนบล็อกมันเดินแซงกูไปแล้ว
อุดรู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 
เออบล็อกทันบล็อกทันบล็อกทัน
เฮ้ย เฮ้ยโอเค บล็อกอีกบล็อกอีก
บล็อกอยู่บล็อกอยู่ไปไม่ได้ให้มันดัก
สวย ขวาขวา
มันดัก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 
โอเค
ไอเจมึงแทงหลังโดนป่ะน่ะ
ยาบายัน ยาบายัน
กูแทงหลังกูแทงหลังเพื่อนรักกูแน่
ยาบายัน
เออมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิ
มึงอยากโดนกูแทงหลังเหรอไอ้ก๊อฟ
โอ้โห
นี่ มึงไปน้องๆไปถามไอ้ก๊อฟนะว่าเข้าใจรู้สึกเวลาเล่นลีเจียนหรือยัง
มึงอย่าคิดว่ากูจะแทงหลังไม่โดนเหมือนวันนั้นนะวันนั้นน่ะกูโยนเกมให้มึงก๊อฟ
เข้าใจความรู้สึกเวลาต้องเล่น
ยายนง ยายนงนง
เวลาต้องเล่นลีเจียนหรือยัง
ก็แต้ม
เข้าใจความ
เข้าใจหรือ
ก็ตาม
รู้สึกหรือยัง
ยัง
ฝีมือนะแต้มตามฝีมือนะ
โอ้เมื่อกี้ร้องใหญ่เลยบล็อก จานเจจานเจจีจีแต่มันนี่จานเจจีจีแต่มันนี่
ไอเจมึงไม่ GG easy อ่ะมึงไม่เฟี้ยวเลยนะเจม พิมพ์ easy ดิเจ
easy มึงอ่ะพูดไอ้เบนซ์